สวัสดีครับ ผมนายวรุตุลก่ออาสาสมัครพละศึกษาจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยบางแคเรืองสอนครับ วันนี้นะครับผมผมจะมีแบบฝึกฝึกความแม่นยำในการตีโฟร์แฮนด์นะครับผมจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แบบฝึกนี้นะครับผมสามารถฝึกคนเดียวได้นะครับที่บ้านหรือว่าจะฝึกกับเพื่อนๆก็ได้นะครับเพื่อความสนุกสนานมากขึ้นนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับแบบฝึกความแม่นยำในวันนี้นะครับผมอุปกรณ์ก็หาได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำหรือจะเป็นกรวยขนาดเล็กนะครับ ฝึกฝนกันดูนะครับ ผมฝึกบ่อยๆเพื่อฝึกความแม่นยำนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ